อนาคตทีวีดิจิทัลไทยจะดับลงจริงหรือ นี่คือคำถามใหญ่ที่กำลังคุกรุ่นในวงการสื่อขณะนี้ และนี่เองที่คุณอาจยังไม่รู้ว่าความไม่ชัดเจนนี้ทำให้หลายคนถึงกับนอนไม่หลับ ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานับตั้งแต่เกิดปรากฏการณ์เปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ เมื่อมีการประมูลใบอนุญาตทีวีดิจิทัลทั่วประเทศธุรกิจโทรทัศน์ไทยต่างคาดหวังว่าจะนำพาอุตสาหกรรมเข้าสู่ยุคใหม่เติบโตแข็งแกร่ง โดยเฉพาะการสร้างรายได้มหาศาลจากโฆษณาครั้งนั้นหลาย บริษัทลงทุนเม็ดเงินมหาศาลหวังสานฝันสื่อไทยให้ก้าวหน้า แต่ความจริงกลับไม่เป็นดังหวังหลายช่องประสบปัญหาขาดทุนหนัก ทยอยปิดตัวเองทีละรายผลคือกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาจาก ยี่สิบห้า ช่องธุรกิจเหลือผู้รอดเพียง สิบห้า ช่องเท่านั้น ทำให้คำว่าฝันสลายเหมือนสร้างปราสาททรายรอวันถูกคลื่นซัดพัง แต่ประเด็นร้อนอยู่ที่นี่เมื่ออายุใบอนุญาตกำลังจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แม้สมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิตอลประเทศไทยจะย้ำอยู่ว่าต้องวางแผนอนาคตชัดเจนเพื่อให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวได้ทันแต่กสทช.ตัวแปรสำคัญกลับยังไม่มีคำชี้ขาดเด็ดขาดหรือชี้ชัดว่าอุตสาหกรรมนี้จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใด เพราะอะไร ส่วนหนึ่งเกิดจากความล่าช้าในการประชุมและตัดสินใจของคณะกรรมการชุดปัจจุบันมีข้ออ้างเรื่องเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วการด่วนตัดสินใจอาจพลาดเป้าหรือเป็นเพราะภายในองค์กรอิสระขนาดใหญ่อย่างกสทช.เกิดภาวะแบ่งขั้วเห็นต่างทางนโยบายกันเอง จึงยังไม่กล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญนี้เสียที แต่สิ่งที่ทุกฝ่ายไม่เห็นพ้องต้องกันคือความไม่แน่นอนนี้สร้างความเครียดและความกังวลให้กับผู้ประกอบการสื่อโทรทัศน์อย่างมากธุรกิจที่ลงทุนหลักแสนล้านบาทต้องตกอยู่ในภาวะลอยแพไม่ต่างจากคนกำลังจะหมดสัญญาเช่าบ้านแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเก็บของย้ายออกหรือมีสิทธิ์ต่อสัญญาใหม่ สมาคมจึงนำโดยนายสุภาพคลี่ขจายพร้อมคณะเดินหน้ายื่นหนังสือเร่งรัดกสทช.เพื่อขอความชัดเจนถึงเส้นทางธุรกิจในอนาคตโดยย้ำว่าโรดแมปอนาคตทีวีดิจิทัลต้องเป็นวาระสำคัญที่บอร์ดควรหยิบยกขึ้นมาพิจารณาและชี้แจงให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นหากเกินกว่านี้สมาคมจะต้องเดินหน้าหาแนวทางรับมือด้วยตนเอง ข้อถกเถียงที่น่าสนใจและควรหยิบยกขึ้นมาคือเมื่อหมดใบอนุญาตเดิมกสทช.จะเลือกวิธีไหนเปิดประมูลใหม่ต่อสัญญาหรือจะปรับโมเดลธุรกิจไปสู่อะไรใหม่ๆแล้วหากกระบวนการทั้งหมดต้องถึงมือสภาผ่านแก้กฎหมายใหญ่จะยิ่งล่าช้าและเกิดช่องโหว่ทางธุรกิจหรือไม่ นี่คือจุดที่หลายคนเห็นต่าง บางฝ่ายมองว่าการประมูลคลื่นความถี่ควรเดินตามกติกาบางคนกลับเสนอว่าควรยืดหยุ่นให้โอกาสผู้ประกอบการเดิมได้ปรับตัว อย่าลืมว่าปัญหาคลื่นทีวีดิจิทัลไม่ได้กระทบแค่ผู้ประกอบการแต่ยังสั่นคลอนถึงผู้ชมทุกบ้านหากไม่มีความแน่นอนขวัญใจประชาชนอาจหายไปจากหน้าจอหลายพันตำแหน่งงานตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว ทุกวินาทีที่ปล่อยให้ความไม่แน่นอนนี้ยืดเยื้อมีแต่สร้างความเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยไหมว่าการปัญหาและการตัดสินใจควรเร่งให้รวดเร็วกว่านี้หรือเห็นใจกสทช.ที่ต้องรอบคอบกับเทคโนโลยีใหม่ๆหรือแท้จริงแล้วสังคมไทยยังมีเวลาเหลือเฟืออีก สามถึงสี่ ปีตามที่บาง